เปิ้ลไอริณตอบคำถามเอ๋ ปารีณา ทำไมคนเซ็กซี่ต่อต้านการข่มขืน ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องอะไรไม่ได้ นอกจากศึกบุ๋ม ปนัดดา นางสาวไทยพิธีกร และนักแสดงชื่อดังแนวหน้าเมืองไทย กับนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ที่หลังจากต่างฝ่ายต่างออกมาโต้ตอบกันไปมา จนถึงขั้นฟ้องร้องกันแล้วนั้น โดยล่าสุดพบว่าปารีณาโพสต์เฟซบุ๊กต่อเนื่อง ตั้งคำถามว่าทำไมภาพคนงามมันดูสวยทั้งในอดีตและปัจจุบัน แต่ภาพทั้งสองนั้นดูสวนกลับกันอย่างสิ้นเชิง บางครั้งบางทีเราตอบสังคมให้ตัวเองดูดีได้ตลอด บ่นเพ้อเรื่องการเสียเวลาและรายได้ ทั้งที่มีสตรีต่อสู้ให้สตรีทุกวินาที ไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียว คือปวีณาหงสกุล บางครั้งเราก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมเราต้องยอมบาดเจ็บไปทำนมให้ใหญ่จนดูผิดปกติ ผิดสัดส่วน ทำไปเพื่อใคร บางครั้งตอบไม่ได้ว่าทำไมมีคนจ้างเราไปถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยราคาไม่ถึง 25,000 บางครั้งตอบไม่ได้ว่าเมื่อเวลาร่วงเลย สังขาร ห้อยตรงเตง สมบูรณ์ อ้วนท้วน ไม่มีถ่ายแบบแล้ว ทำไมเรายังคงใช้แอปมือถือถ่ายรูปด้วยลักษณะยั่วสวาท อ้าหว่างขาอวดนม ดูแล้วเกิดตัณหา ล่อแหลม ล่อจระเข้ ในขณะที่กำลังต่อต้านการข่มขืนในขณะเดียวกันทางด้านเปิ้ลไอริณ นางแบบนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ ได้ขอตอบคำถามไว้ว่า ไหนๆลงรูปเซ็กซี่ จึงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ ตอบคำถามของสสหญิงท่านหนึ่งนะคะ ที่ถามว่าทำไมต้องทำนมโตๆ และทำไมเซ็กซี่ถึงยังอยากยุ่งการละเมิดทางเพศอีก ขอเป็นตัวแทนตอบนะคะ ในฐานะที่เปิ้ลเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศในวัยเด็กค่ะรู้สึกเป็นปมจนเคยไปปรึกษาจิตแพทย์ ท่านได้วินิจฉัยว่าผู้หญิงที่โดนละเมิดตอนเด็กส่วนใหญ่โตมาจะเป็นคนเซ็กซี่ เพราะเคยโดนโฟกัสแบบนั้น จึงต้องการใช้ sexual control ผู้ชายคืนค่ะ ที่ออกมาพูดเพราะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กที่กำลังโดนกระทำ กล้าออกมาบอกว่าต่อสู้ เพราะเรารู้ว่าเด็กมีวุฒิภาวะอ่อนแอ จึงมักถูกเอาเปรียบ และผู้ถูกละเมิดทุกคนจะบอบช้ำทางใจไปตลอดชีวิต จากกิเลสตัณหาของคนชั่วไม่กี่นาที ซึ่งเปิ้ลเองเคยเป็นเด็กใสๆไร้เดียงสา เหมือนเป็นดอกไม้ ที่จู่ๆมีคนอยากเด็ดแล้วเหยียบย่ำ จนทุกวันนี้ต้องกลายเป็นคนที่แกร่งไม่ยอมคนและเซ็กซี่ ซึ่งบางทีก็ไม่สนุกเลยกับการเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ในประเทศนี้ ซึ่งเปรียบได้กับการเป็นคนผิวสีที่ต้องโดนเหยียดและแบ่งแยกในบางประเทศ จริงๆเราว่าการแต่งกายหรือการตัดสินใจทำศัลยกรรม ถือเป็นสิทธิและรสนิยมส่วนบุคคลที่ไม่ควรล้ำเส้นในยุคนี้ โดยเฉพาะมันยิ่งแย่มากที่ต้องโดนบูลลี่ที่ออกมาจากปากผู้หญิงด้วยกัน ที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท้ายนี้ขอร่วมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กฎหมายการละเมิดทางเพศฉบับใหม่ออกมาเร็วๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ